บางข้อมูลผมยังไม่ได้เปิดเลย แต่ถ้าผมมั่นใจว่าผมเปิดขึ้นมาเนี่ย แซนจะหนาว บางข้อมูลเนี่ยผมยังไม่เปิดเลยเปิดแล้วแซนจะหนาวบอกไว้ก่อนนะแซน บอกไว้ก่อนนะ จะหนาวนะ จะหนาวนะแซนบอกไว้แล้วนะจะหนาวนะบอกไว้แล้วนะเพราะอะไรอ่ะเพราะแซน วิสาพัฒน์ มีความสนิทสนมกา ไม่ใช่ดาวแปดแฉกคนเดียว ไปกินข้าวเดียวกันทนายเดชาบอกว่าให้ขอรูปภาพ ทนายเดชาเป็นอะไรล่ะครับทนายเดชา จะบอกว่าคดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมทนายเดชาต้องนั่งขอหลักฐานหา ฮะ เขาบอกว่าคดีของแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมทนายเดชาจะมาตัดขาคนที่กำลังจะหาความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมตลอดเป็นแบบนี้เลยล่ะครับ พอเราจะบอกว่าคดีของแตงโมเนี่ยแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมและพอเอาหลักฐานมายืนยัน พอเอาหลักฐานมาชี้แจงทนายเดชาจะบอกว่าทนายหลักฐานเนี่ยหลักฐานตัดต่อหลักฐานเชื่อถือไม่ได้หลักฐานนี่เขามีแล้วอยู่ในสำนวนมีแล้วอยู่ไหนครับ หลักฐานมีแล้วอยู่ในสำนวนมันอยู่ในสำนวนอยู่ไหนครับทนายเดชา ช่วยชี้แจงด้วยครับ มันอยู่ตรงไหน สมมติหลักฐานมีแล้วทำไมตำรวจต้อง ทำหนังสือส่งให้กับ DSI แล้วบอก DSI ว่า DSI ไม่มีอำนาจที่จะเรียกตำรวจแต่ DSI มีอำนาจที่ต้องเรียกตำรวจให้มาสอบ ให้มาถามให้แบบให้คำ ให้การกับ DSI โดยตรงไปตรงมา และตามที่ผมบอกแล้วเมื่อกี้ในไลฟ์เนี้ยผมบอกแล้ว ว่าเมื่อไหร่ที่ไอ้อ้วนดาวแปดแฉกเนี่ย เบี้ยวนัดข้างหน้า และผมไม่อยากให้มันส่งทนายไปหานะ อ้วนดาวแปดแฉก หรือ จรุงโรจน์ ชิวไผ่งาม มึงฟังกูไว้ให้ดีนะไอ้อ้วนมึงฟังกูไว้ให้ดีนะ ในคุกมึงจะไม่มีเป๊ปซี่แดกทุกวันนะกูบอกไว้เลย ในคุกเนี่ย เขาไม่มีให้เป๊ปซี่แดกในคุกเนี่ยนั่งโง่ๆอย่างมึงเนี่ย เขาจะซักผ้าให้กับ ผู้บ้านนะ ไอ้อ้วนมึงจำกูจำคำพูดกูไว้นะ หน้าโง่ๆอย่างมึง ในคุกไม่มีเป๊ปซี่มีแต่น้ำขาว ล้วนๆ เหตุผลที่มึงทำไว้เหตุผลที่มึงทำไว้กดแชร์ไปหาก่อนกดแชร์ไปหาก่อน กดแชร์ไปหาก่อน อย่างเช่นเนี่ยไอ้อ้วนเป็นเพื่อนสนิทของทนายเดชา เป็นเพื่อนสนิทของทนายเดชา แล้วแฟนทนายเดชาเป็นใครล่ะครับ จับตาดูผู้ชายคนนี้อย่างดีเลยนะครับ จับตาผู้ชายคนนี้อย่างดีเลยครับ คนนี้แขกคนนี้เป็นแขกอินเดีย และแขกคนนี้ เป็นแขกอินเดียครับ และแขกที่ คนที่เย็ด ถั่วดำ คนที่เป็นแฟนของถั่วดำดูปากนะดูรอยสักดูอะไรนะดูให้เต็มที่นะดูให้สวยสวยงามเลยนะ แล้วผมขอให้ทุกคน ช่วยกัน the prison cell only ช่วยกันบอกด้วยนะ ช่วยกัน เห็นละผมเปิดตัวแฟนของ ถั่วดำไปแล้วครับ เปิดตัว ของถั่วดำไปแล้วนะ อันนี้ ไปถามถั่วดำหน่อยว่าถั่วดำไปประเทศจีนทำไม ถามหน่อยถั่วดำไปประเทศจีนทำไม ถามถั่วดำว่าไปประเทศจีนทำไมฮะ ไปทำไมล่ะประเทศจีนถั่วดำเอ้ย มึงจะไปทำไม ชาจีสกรีนการดิ้งดัมมี่กัดหลบ บอกถั่วดำว่า มึงไปประเทศจีนทำไมไอ้แขกคนนี้เป็นใครถามถั่วดำหน่อย อย่าบอกนะว่ามันจะปฏิเสธนะ ถามถั่วดำว่าไอ้แขกคนนี้เป็นใคร ถั่วดำชอบคนดำ อันนี้ เป็น คนที่เอา หรือ กล้ามก็ใหญ่นะผมดูรูปภาพมากกว่านี้แล้วแต่ว่าบางรูปเนี่ยมันเปิดไว้ใน TikTok ไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาปฏิเสธเนี่ย ผมจะเอาหนักกว่านี้ ไปบอกไว้ไอ้ถั่วดำเลยนะ ทุกคนไปบอกไอ้ถั่วดำไว้นะ ว่ามึงเจอกูแน่ ว่ามึงเจอกูแน่ไอ้ถั่วดำ อันเนี้ยคนเพิ่งมาเนี่ยคือ เขียนรักบังแจ็คหน่อยเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวมันจะเปิดกว้างเลย เขียนรักบังแจ็คหน่อย เขียนเต็มๆสิครับ เขียนให้เยอะๆเลยครับเขียนให้เยอะๆเยอะๆเลยเพราะว่ารูปสุดท้ายผมจะเปิดเนี่ยเราจะบินแน่ๆครับ ผมบอกแล้วไอ้ทนายเดชาเนี่ยเป็นคนสนิทกับไอ้อ้วนดาวไปแขกและไอ้อ้วนเนี่ย จะรุ่งโรจน์พิวทิวไหมงามอ่ะมึงจำไว้นะ ไอ้คนนี้เป็นคนชั่ว ไอ้คนเนี้ยมันเป็นคนชั่ว เป็นคนที่ กบดานอยู่ที่ประเทศอินเดียและบินไปที่ประเทศจีนไปหา ทางถั่วดำไปหาถั่วดำ ไปหาถั่วดำแล้วก็ไปแอบกินกันที่นั่น แล้วเป็นคนที่เก็บงานให้ เป็นคนที่ดูอะไรให้ต่างๆนานา นั่นแหละครับเขาเรียกว่าเป็นถั่วดำ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ ถั่วดำหยุดพูดหยุดพูดและอย่าเขียนหนังสือส่งไปหา DSI แล้ว ไอ้ดาวแปดแฉกมึงไม่ไปคราวหน้า มึงจะนอนอยู่ในคุกหน้า มึงอยากจะนอนอยู่ในคุกมึงจะบอกมากูมึงบอกกูมาเลยปักคุยมึงบอกกูมาเลย ไม่งั้นกูจะเปิดคลิปแม่งให้หมด กูจะเปิดแม่งให้หมดเลย แค่นั้น เพราะอะไร เพราะอะไรข้อมูลแบบเนี้ยอย่างเช่นเนี่ยเราเปิดเนี่ย เพราะอะไร อ๋อคนมาใหม่ใช่ไหม วิดีโอก็มีอยู่แล้ว จรุงโรจน์ ทิวไผ่งาม สำหรับคนนี้มีอยู่แล้วครับผมลงให้แล้ววิดีโอเนี้ยผมลงให้แล้วครับ ผมว่า รูปไปแซนผมเปิดไปเนี่ยอยู่นี่เอง อ่ะ พวกคุณจะขำไหม รูปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลงวิดีโอสั้นๆให้พร้อมกับเอกสารทั้งหมด ไอ้รูปที่แซนถ่ายเนี่ยแซนตอนนั้นเมายาแล้ว มันถ่ายรูปตัวเองส่งไปให้เพื่อนๆตอนนั้นเมายา แล้วถ่ายรูปตัวเองส่งไปให้เพื่อนๆโดยที่ไม่รู้ส่งไปให้ใครบ้างส่งไปให้เพื่อนๆเยอะมาก แล้วหนึ่งในนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับมัน เพื่อนของแซนเนี่ยสมัยเรียนเนี่ย เขาบอกว่าวีรกรรมของไอ้แซนเนี่ยเยอะมากไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เอาอีกรอบหนึ่งอ่ะ ผมบอกแล้ว ว่าคราวหน้าเนี่ย แซน อยากจะพูดถึงเรื่องผมอะไรเนี่ย ระวังช่องปากตัวเองด้วย เพราะอันนี้ผมยังไม่เอาหนักนะ ผมแค่เปิดประวัติเรื่องการเรียนและถูกไล่ออก และเกี่ยวกับยาเสพติดเล็กน้อย แต่ข้อมูลเกี่ยวกับแซนอีกเยอะมาก เยอะสุดๆ เยอะสุดๆ